ทำให้เหรอ ครับไปไปไหนนะ
กำลังยำบุกนะ
ค่ะยำบุกค่ะ
ทำยำบุก
เหรอ
เนี่ย
อืม
เดินทางจากบ้านมามาอยู่มาเข้าห้องน้ำที่
ทำบุก นี่ค่ะบุก
อันนี้บุก
แล้วก็
โอ
ค่ะแต่
เดินทางกลับเลย
อันนี้เครื่องยำ
้ อืม
ก็ไม่มีอะไรนะเดี๋ยวก่อนนะ
ยำบุก
อ๋อปลาเจหนูเอาไว้ตรงไหนเนี่ยปลาเจอ่ะ
เหรอ อ๋อ
อันนี้ก็ อันนี้ก็มี
อ๋อนี่
อันนี้ อันนี้ไส้อั่ว
อ๋อไส้อั่ว
สมุนไพรอันนี้ปลาเจอันนี้ไส้กรอก
อ๋อ
ค่ะ
นี่ทำมาจากบุก
เดี๋ยวนี้พอเขาก็เสียณได้จบจากหน้าที่แล้วทีนี้ก็
ทำมาจากบุกแล้วก็ไม่คัน
โอ้นี่เหรอ
เคล็ดลับถ้าใครอยากจะรู้ต้องมาดูที่เพชรผาภูมิเอง
อืม อันนี้
ไม่บอก
ทำมาจากบุกหมดนะ โอ้
นึกว่าตีละครั้งเมื่อกี้ว่าเอ๊ะ
นะ
อ๋อนึกว่าสิบโมงเลย
โอ้
หลวง